เอาเหรียญมานะฮะเหรียญมาเสร็จแล้วก็เสก โอมนะสะกดการสะกดจิตสะกดใจวิญญาณจิตวิญญาณนี่มันเนี่ยมันบาปกรรม เอาเหรียญมานะฮะเหรียญมาเสร็จแล้วก็เสก โอมนะสะกดจิตโมสะกดใจพุทธวิว่าทาไม่ร้องยะให้ไม่รู้สึกตัว นะระงับทับจิตนะฮะแล้วก็ขว้างกั้นใจแล้วก็ขว้างเหรียญบาทลงออกชื่อมันด้วย
ครับ
ไม่ให้มีเรื่องมีราว
ต้องขว้างไปที่ตัว
บางคนก็ใช้อิติปิโสถอยหลัง
อืม
นะฮะติวาคาปโดสัมมาสัมหาโสปิติอิเนี่ยบางคนก็ใช้อิติปิโสวิเสเส
แล้วก็คือเอาเหรียญยัดไปในปากนะ
แล้วแต่วิชาอาคมบางคนก็ใช้เทพเจ้า16พระองค์
อืม
นะฮะแล้วแต่เขาจะใช้แต่อย่าไปเลียนแบบอย่าไปทำนะครับนะมันไม่ดีครับเป็นการสะกดจิตสะกดใจวิญญาณจิตวิญญาณนี่มันเนี่ยมันบาปกรรม นะอย่าไปทำเขาเลยครับคนเราไม่ถึง100 ปีแล้วก็ต้องตายทุกคนนะครับนะฮะ มนุษย์ก็แบบนี้แย่งชิงแย่งฆ่าแย่งอะไรกันเนี่ยฮะ
มันจะมีผลเสียยังไงกับคนที่ไปทำสะกดวิญญาณไหมฮะ
ผลประโยชน์ ก็มีให้วิญญาณไม่ได้ขุดไปเกิดไปกดสะกดมันไว้อะ
หมายถึงคนที่ทำเนี่ยสมมติผมไปทำเขา
คนเรายังไม่ถึงอายุตายนะฮะไปตายซะก่อนนะฮะสมมติอายุ60ตายนี่ไม่ตาย25 ก็จิตวิญญาณก็ล่องหนอยู่ครับเหมือนรถเนี่ยเรียกว่าตายโหง
อืม อืม แล้วคนฆ่าไปสวดสะกดไว้อีกไอ้คนฆ่าเนี่ย
สะกดไปอีกจิตวิญญาณก็เกิดความเฮี้ยนอีกนะฮะ
มันจะโดน ไอ้คนฆ่ามันจะโดนอะไรไหมให้
คนฆ่าก็หลบพ้นไปมันเนี่ยมันวิธีการมันสะกดอ่ะ
เณรแอร์เตือนไว้เลย อืม
มันสะกดให้มันหลุดพ้นจากตุกมันไม่ให้เขาจับได้
ถ้าวิญญาณหลุดขึ้นมาได้เนี่ยจะมาเอาคืนไหมจะเป็นบ้าไหม
เอาคืนสิจิตเทวิญญาณเนี่ยครับวงกรรมวงเกียนมันมีจริง
อืมคือความแค้นของวิญญาณเนี่ย
ครับผม
อ่ะให้เณรแอบอกนิดหน่อยว่า
ครับผมความค้ำแค่เทวิญญาณที่เราเคยมาแล้วนะฮะ
อืม
ผู้ไป เคยมาแล้วเคยไปปิ้งย่างเด็กก็ยกหลักตัวเองนะฮะมันสะท้อนเข้าตัวเองเลยครับ
อืม เป็นยังไงมันแย่ขนาดไหนฮะ
น้อยก็ต้องเข้าไปติดคุกติดตาราง
อืม
แล้วลูกก็ไม่มีอยากจะมีลูกก็ไม่มีเพราะปิ้งย่างคนมามาก
อืม
เดี๋ยวนี้ไปเห็นไม่ยกคนอื่นนะยกตัวเองนี่แหละ
ครับ
เคยเห็นประสบการณ์นี่คือเวรกรรมเรา
อืมเตือนเลยเณรแอร์
นะฮะ
เตือนทีเลยใครจะไปลองไหมอืม
พวกคดีฆ่าตามที่เคยเห็นอยู่ในคุกนะฮะโดยมากก็จะใช้เหรียญบาทผมไปเคยไปสัมภาษณ์มาแล้วนะฮะเคยไปคุยกันมาแบบเนี้ยทำไงนักฆ่า100
อืม อ่า
ศพเป็นยังไงมึงทำไงฆ่าเสร็จแล้วถ้าไม่จับไม่ได้เคสนี้ที่จับได้บนกรรมมันมีจริงฆ่าเป็น100 ศพไปจับไปได้
อืม
มาเจ็บกับเคสนี้แหละมีวิชาสะกดจิต
อืม
เขาก็เล่าให้ฟัง
ครับ
เนี่ยเวรกรรมมันมีจริงวันหนึ่งมันโดนมาตัวเองฮะดวงดาวดีอ่ะ
อืม
ดวงดาวดีนี่นะทำอะไรก็ดีหมดดวงดาวตกต่ำเดี๋ยวคนยังดีทาหมายังเกลียดเลยครับ
อืม
ดวงดาวดีเวลาขาขึ้นมีคนเรามีขาลงมี
ครับ
นะฮะ
กรณีของเสี่ยตุ้มที่สุราษฎร์เนี่ยคิดว่าน่าจะมีการสะกดวิญญาณไหมฮะ
มีสิครับ
ครับ
นะฮะมีการสะกดวิญญาณอย่างแน่นอนที่ตามหาศพไม่เจอหรืออำพรางนะครับมีการสะกดวิญญาณ
ครับ
นะฮะบางคนสะกดด้วยเหรียญบาทนะฮะบางคนจะสะกดด้วยการฆ่าเสร็จแล้วมีวิธีการในสะกดแก้ทิศแก้อาถรรพ์นี่นะฮะ
แล้วคนที่จะทำได้เนี่ยจะต้องเรียนวิชาถึงขั้นไหนฮะหรือว่า
บางทีเรียนนิดๆน้อยๆแค่นั้นเองฮะการสะกดจิตมันไม่มีกี่ตัวหรอกครับ นะฮะ
อืม ฮะ
การเวลายิงเขาตายบางคนสมัยก่อนนะฮะเขาต้องใช้เลียรางหมาเวลายิงเขาอ่ะ
ครับ
บางคนก็ไปอาบน้ำมนต์แก้เคล็ดแก้อาถรรพ์
อืมอันนี้คือแก้สำหรับตัวคนฆ่า
นะธรณีสารธรณีสาร
ครับ
นะฮะถูกเขาฆ่าถูกเขาฟันถูกเขาแทงเนี่ย
อืมแล้วอย่างของเคสนี้เนี่ยคือหรือว่าฆาตกรรมทั่วไปเราจะดูได้ยังไงว่าคนเนี้ยโดนสะกดวิญญาณไหมศพนี้
ก็รู้ว่าหนึ่งจะสะกดวิญญาณหนึ่งจิตวิญญาณไม่มาเข้าสิงญาติพี่น้องสะกดแล้ว
อืม
สองบางทีมันมาไม่เต็มตัวเต็มที่หาศพไม่เจอ
ครับ
นี่ครับเป็นการสะกดจิตวิญญาณหาหลักฐานไม่ได้พูดง่ายๆแบบนี้
อันนี้คือให้สงสัยไว้เลยว่าน่าจะมีการสะกดวิญญาณ
ครับผม
แล้ววิธีการแก้ล่ะทีนี้มาถึงวิธีการแก้
แก้สมมติว่าเราเจอศพแล้วนะฮะตามวิธีการที่ผมได้เรียนร่ำเรียนมาฮะเจอศพเรียบร้อยแล้วเอาศพมาแล้วก็เอาใช้กุญแจไขปาก นะฮะให้มันออกปากคนที่มาฆ่า
อืม
สองใช้บอลตีปาก
อืม
แค่นั้นเอง
ครับแล้วถ้ายังไม่เจอศพล่ะฮะเราจะไป
คือการแก้เคล็ด ถ้าไม่แก้ศพนี่ก็ต้อง ยังไงวะมันเขาสะกดไว้อะยังไงก็ต้องเจองานเนี้ย
อืม
นะฮะ
แล้วมันต้องเขาเรียกว่าไงคนที่ไปค้นหาเนี่ยต้องสวดเปิดไหมหรือว่าทำพิธีอะไรยังไง
ต้องเปิดนางธรณีเปิดนางดินน้ำลมไฟอากาศ
ครับต้อง
เปิดที่เปิดทางยังไงต้องเจอเคสเนี้ยผมว่ามองใกล้แล้วฮะใกล้จะจบถ้าเป็นละครแล้วใกล้จะจบแล้วครับ
ครับงั้นขอสักหนึ่งบทเวลาไปสวดเปิดหรือว่าไปหาศพต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยต้องสวดยังไงหรือบอกยังไงมี
พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด
อืม แค่นั้น
พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดโลกวิทูนะโมพุทธายะ
อืมต้องจุดธูปหรือต้องอะไรไหม
นะฮะ ครับผม
จุดธูปกี่ดอก
แล้วก็เรียกสุ เรียกจิตเรียกผีเรียกคนที่ตาย สุสะสุสังสุสี
อืม
หัวใจผีสุสะสุสังสุสี
แล้วก็เรียกชื่อเขาอย่างเงี้ย
ครับผม
ว่าเออ
จะเจองานเนี่ย